3 ทฤษฎีวงกลมที่ใช้บ่อยห้ามพลาดข้อนี้ทำยังไงมาดูกันนะครับโอเคข้อนี้จะเป็นลักษณะของการให้จุด D นะครับจุด D นะเรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับซึ่งเขาให้อะไรมาบ้างอันดับแรกคือ A D B A D B นะฮะตัวนี้จะเป็นมุม60นะครับ โอเคนะครับ อันดับที่2นะครับเขาให้อะไรครับ C E F 30 องศา C E F 30 องศาตรงนี้30นะ ค่อยๆให้มาโหเยอะมากนะฮะตัวนี้ ต่อมาครับ C D C A D 15 C A D 15ตรงนี้ครับ15โอเคนะฮะโอ้โหให้มาทั้ง3มุมนะฮะเป้าหมายของเราคืออยู่ที่ B C F เนี่ยตัวนี้ฮะสีแดงครับ B C F มีค่าเท่าไหร่ฮะตรงนี้นะครับเป้าหมายเรา อันดับที่1นะครับทฤษฎีที่1นะฮะที่เป็นทฤษฎีวงกลมที่ใช้บ่อยๆนะครับก็คือทฤษฎีมุมจุดศูนย์กลางวงกลมนะฮะก็คือตรงนี้ นะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางวงกลมนะฮะจะเป็น2เท่า ของมุมที่อะไรครับอยู่บนเส้นรอบวงนะฮะภายใต้อะไรครับ ภายใต้เส้นโค้งเดียวกัน นะโอเคนะครับนั้นตัวนี้อันดับแรกเลยฮะตัวนี้มันเป็นอะไรฮะมันเป็น60ใช่ไหม ดังนั้นนะครับเมื่อเรารู้ตอนตรงนี้เป็น60นะ60มุมที่จุดศูนย์กลางนะฮะ ล้อมรอบด้วยเส้นโค้งคืออะไรเส้นโค้งนี้เขาเรียกว่าเส้นโค้ง AB นะฮะล้อมรอบนั้นทำให้มุม C ตรงนี้นะครับก็จะเหลือครึ่งเดียวนะครับก็จะกลายเป็น30องศาตรงนี้นะฮะ จาก60หาร2ก็จะเหลือ30องศาได้ละ1อันนะครับ อันที่2ทฤษฎีที่2นะฮะที่เราควรจะทราบนะครับก็คือนะฮะตัวนี้ นะครับ ตรงนี้มันผ่านอะไรครับผ่านจุดศูนย์กลางใช่ไหมเขาเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางถ้ามีเส้นผ่าศูนย์กลาง มานะครับ ถ้าเราเอาจุดนี้ครับลากเส้นไปนะครับที่ด้านใดด้านหนึ่งของวงกลมนะฮะ มุมตรงนี้นะมุมภายในตรงนี้จะต้องมีค่าเท่ากับ90องศาเสมอนะครับ นั้น ตัวนี้นะฮะเห็นไหม ค่าอะไรครับ EF เนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมลากเส้นมาตัดที่จุด C จาก C มา F ทำให้มุม C นี้นะครับจะต้องเป็นมุม90องศาแน่นอน มุม C นี้นะเป็น90องศานะครับ นะ90องศาแน่นอนนะฮะนี่คือที่ C ที่2นะครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้90ใช่ไหมตรงนี้90อันนี้30ใช่ไหมตรงนี้จะเป็นอะไรครับ มุมภายในสามเหลี่ยมต้องบวกกันได้180ใช่ไหมอันนี้90อันนี้30นะฮะบวกกันได้120แล้วใช่ไหม120อันนี้น่าจะเป็นอะไรครับมุม60ครับ เนี่ยจะเห็นเป็นสีแดงแล้วกันนะที่หาได้นะฮะนี่คือ60องศาโอเคได้มาแล้วนะฮะ2ทฤษฎีนะครับ อ่ะเหลือทฤษฎีที่3เนี่ยที่ใช้บ่อยๆโอ้โหข้อนี้ใช้ตั้ง3ทฤษฎีนะฮะเปลืองมากเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ15ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วภายในวงกลมนะฮะตัวนี้ถ้าเราต่อเส้นนิดนึงนะฮะตัวนี้ นะต่อเส้นนิดนึงนะฮะ ตรงนี้คือรัศมีใช่ไหม ใช่ไหมนี่คือเส้นรัศมี AD คือรัศมีนะแล้วก็ D อะไรฮะ DC ก็เป็นรัศมีเหมือนกันใช่ไหมฮะ จากทฤษฎีของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับของภายในวงกลมนะฮะก็คืออย่างนี้ สมมติว่าเรามีอะไรครับเรามีคอร์ดอันหนึ่งนะฮะ รัศมีมาอันหนึ่งนะฮะเนี่ยเท่ากันใช่ไหมนี่รัศมีนะ มุมที่ฐานต้องเป็นไงฮะ ต้องเท่ากันนะฮะมุมที่ฐานเนี่ยต้องเท่ากันอยู่แล้วนะครับ x x ต้องเท่ากันถ้าเกิดว่า มีรัศมีเท่ากันดังนั้นนี่รัศมีเท่ากันนี่รัศมีเท่ากันนะครับโอเคไหมนี่มุม15อันนี้ก็ต้องเป็นมุมอะไรครับมุม15ด้วย มุม15นะฮะตัวนี้เป็นมุม15ด้วย ดังนั้นนะครับ เรารู้ว่าตรงนี้เป็นอะไรฮะ มุมนี้สีแดงๆนะฮะมุมสีนี้คือ30ใช่ไหมอันนี้เอาไปแล้ว15ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ15ด้วย15บวก15ได้30โอเคนะฮะ สุดท้ายแล้วตรงนี้จะเป็นอะไรครับ เดี๋ยวเราดูอีกอันนึงนะตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรัศมีใช่ไหมนี่คือรัศมีนะ มันจะเกิดสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่ ภายในวงกลมอีกอันนึงนะครับอันนี้คือรัศมี ใช่ไหม อันนี้ก็รัศมีใช่ไหมฮะ ทำให้ตรงนี้นะครับ เอาเป็นสีดำแล้วกันนะ เนี่ยอันนี้รัศมีนะครับรัศมีนะ รัศมีนะครับตรงนี้ จะเป็นมุมอะไรฮะ มุมที่ฐานนะเนี่ยรัศมีนะฮะรัศมีนะฮะก็มุมที่ฐานนะฮะต้องเท่ากันตรงนี้ก็เป็นสีดำๆนะฮะก็ต้องเป็น60เหมือนกัน โอเคนะฮะดังนั้นเราจะหาค่า x ยังไงครับนี่ตรงนี้ x นะครับ x ก็จะเกิดจากเนี่ยนี่มัน60ใช่ไหม60นะฮะอันนี้เอาไปเท่าไหร่15ก็จะเหลือเท่าไหร่60ลบ15คำตอบนะครับก็คือ45องศาไปครับนี่คือค่า x โอ้โห3ทฤษฎีวงกลมนะฮะจัดเต็มมาก